ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี วันนี้พี่กัดอยู่ในป่า <laughs> อยู่ในป่ามาหาหน่อไม้ กับหลาน หน่อไม้ที่พี่กัดก็อยู่ อะไรล่ะ ตอนนี้หามาแล้วสองสามชั่วโมงแล้วหาก็มาพักมานั่งพักผ่อน ถอดเสื้อแขนยาวออก ก็เลยทักทายเป็นเพื่อนทาง เอฟ ซี <laughs> อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พ่อชาลีนานๆทีจะเลยว่า ยัง ไม่ได้ไม่ได้อัดวิดีโอมาหาเพื่อนๆแล้วประมาณสองอาทิตย์นะสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว วันนี้พาป้าเขากับหลานๆมาหาหน่อไม้รู้สึกว่าจะเป็นพี่กัดที่ไหนเลย เออเขตอำนาจเจริญ เขตอำนาจเจริญอำนาจเจริญนี่ก็จะเป็นอำเภออำเภอพนา ทาง บ้านนาสะแบง นาสะแบงแล้วก็มามาเซบาย อ้อมอ้อมมาทางนี้ประมาณจากบ้านก็ประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลจากบ้านกรุงชัยมา ครับ มาหาหน่อไม้ เราเป็นคนโชเฟอร์คนขับรถให้ป้าเขา ก็ไปหาตามก้นป้าเขาไป ก็ ก็ไม่ไม่ได้มากอ่ะก็ตามกำลังตัวเอง เนี่ย ก็อีกประมาณสักสองสามชั่วโมงก็กลับแล้ว ครับ เพื่อนๆก็มาเหมือนกันนะเพื่อนๆบ้าน มาปิกอัพเหมือนกัน
ได้บ่ครับ
เมื่อละบอ
ครับใกล้ถึงแล้วล่ะ ได้บ่
ได้โยแต่ว่าหาบ่เก่ง
ผมหาบ่เก่ง
พวกป้าเพิ่นหาเก่งแล้วเพิ่นได้เป็นกระสอบปุ๋ย
เพิ่นพอออกมาบ่ได้ล่ะ
ก็จะอวยเมื่อกันล่ะ ถ่าเพิ่นก่อน ครับ ก็นี่ก็พี่เกตพี่กัดก็อย่างที่ว่านะครับ บ้านนาสะแบง พระเหลา ตำบลพระเหลาอำเภอพนา ฝน เมื่อวานนี้ก็ตกมาป๊อแปะป๊อแปะแต่ว่าก็ไม่หนัก ก็พอ ต้นข้าว ชุ่มฉ่ำไปตามๆกัน ก็นี่ ทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันออกของอำนาจเจริญนี่มืดมาอีกแล้วก็ใส่จะตก ครับ ก็สรุปแล้วก็ มาหาหน่อไม้กัน อัดวิดีโอ <laughs> อัด YouTube วิดีโอเคยอัดมาแล้วไม่ได้อัดมาสองสามอาทิตย์เลยก็อยากให้เพื่อนๆดู เนี่ย มาหาหน่อไม้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นสงสัยอยู่แถวอำเภอพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ อันนี้ <laughs> เด็กๆเขาเข้าใจทำ มันมันหน่อไม้หรือเปล่าเนี่ย อืม หน่อไม้ <laughs> ปอกปอกออกแล้วก็ทำปักไว้ ห้ามจับปลาทุกชนิดแต่จะเป็นเขตของ ของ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 หลวง อ่าแต่หน่อไม้เนี่ยคงจะไม่ห้ามนะเนาะ <laughs> หน่อไม้เนี่ยคงจะไม่ห้าม เพราะว่าเป็นของหลวง ครับ ครับก็ทักทาย เพื่อนๆน้องๆเขามาทีหลังเขาก็ไปอีกสายหนึ่ง อีกสายหนึ่ง เพื่อนๆผู้ชาย ครับ ก็ พ่อจรีก็ไปก็ได้ได้อยู่สองสามหม้อแกงอยู่นะ สองสามหม้อแกงอยู่ เนี่ย <laughs> ได้ แค่นี้ก็ดีแล้ว <laughs> ก็ก็ตามแรงตัวเองเนาะ หาอยู่สองสามชั่วโมง ผ่อนเรียบร้อยแล้วมีจะไปต้มจะต้มจะแกงก็แกงก็ต้มก็ต้มได้อยู่สองหม้อแกงอยู่นะ ไอ้หน่อยาวๆอย่างนี้ก็จะเผา นี่เผา เผาแล้วก็เนียน ทำอะไรก็ทำได้ต้ม แต่พ่อจรีไม่ชอบกินแกงนะ ชอบกินแต่ แบบ ต้ม ต้มไม่ต้องปอกเปลือกนะต้มทั้งทั้งเปลือกมันเลยถ้าต้มปอกเปลือกแล้วมันจะจืดมันจะไม่อร่อย ต้มทั้งหมดเลยเนี่ยต้มให้มัน ต้มแล้วค่อยมาแกะออกจิ้มน้ำพริกโอ้ยอร่อยชอบพ่อจรีชอบแบบนั้น ครับอันนี้คือ ห่อข้าวมาเรียบร้อย มะม่วงมะเม่อ เพื่อนๆเขาก็กินแล้วแล้วเขาก็ไปอีกรอบสองแล้วแต่เราไม่ไปแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว รอบสอง ครับ ก็ ทักทายเพื่อนๆมาหาหน่อไม้ครับวันนี้ <laughs> ตัดผมตัดผมเองเมื่อวานเนี้ยตัดตัดและสระเรียบร้อยแล้วหลังจากไม่ตัดมาสองสามอาทิตย์ ครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับก็ อย่าลืมสะพายกดไลค์กดแชร์พ่อชาลีวันนี้มาหาหน่อไม้รายงานตัวให้เพื่อนๆครับ ก็ น้องๆที่อยู่เมืองลาวแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นลาวกลางลาวเหนือลาวใต้ ลาวกลางก็ลูกรัศมี <laughs> พ่อมาหาหน่อไม้พาลุงจะมาหาหน่อไม้ ขับรถอีแดงมา พาป้ามาด้วย แล้วก็ปอง ที่อยู่สหรัฐอเมริกาและพ่อแกน ขอบคุณมากนะก็ภัย ก็ลูกสาวที่อยู่ญี่ปุ่น ตายคิดถึงนะแต่จะไปหาอยู่ให้โควิดหายก่อนเปิดด่านเปิดสนามบินเมื่อไหร่ค่อยไป <laughs> แล้วก็ลูก ที่อยู่ เมืองแมด แขวงเวียงจันทน์ แล้วก็ลูกที่อยู่เมืองคี <laughs> นะ วันนี้อากาศดีมารายงานตัวมาหาหน่อไม้จ้า ขอบคุณมากนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ครับไปเจอกันใหม่